การเพาะข่าเหลืองนะครับ เราจะมีวิธีทำยังไงครับ เรามาดูขั้นตอนการเตรียมแม่พันธุ์นะครับ ก็จะเลือกพันธุ์ที่แตกหน่อมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ดูจากหน่อเล็กๆที่พร้อมที่จะขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็หน่อหน่อแบบนี้นะครับ หน่อแบบนี้นะครับ ที่เขาโผล่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวสำรองครับ มีตัวสำรองประมาณ สองสาม หน่อนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็พร้อมปลูกได้เลยครับ ถ้าได้แบบนี้ก็แจ๋วนะครับ หลายท่านถามว่าเก็บลำต้นไว้ทำไมนะครับ คำตอบก็คือ ลำต้นนี้จะเป็นน้ำเลี้ยงสำหรับข่ารุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นมานะครับ จะเป็นน้ำเลี้ยงตัวตัวต้นก็จะค่อยๆเหี่ยวลงมาเรื่อยๆครับ หน่อใหม่ของข่าก็จะขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยนำไปลงในถุงเพาะนะครับ น้ำยาเร่งรากสูตรไหนก็ได้นะครับ แช่ไว้สัก ยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีครับ แช่ไว้นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็เตรียมถุงมานะครับ ถุงที่เราเตรียมมานะครับ เนี่ยนะครับ ถุงที่เราเตรียมมานะครับ ถุงที่เราเตรียมมานะครับ แล้วเราก็ขุดขุดหลุม ขุดถุงไปครับ ประมาณนี้ ประมาณสักสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ เอาพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่ที่จุ่มกับน้ำยาเร่งรากแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาดินกลบคืนนะครับ ดินกลบคืนประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาลม เวลาลมมาจะได้ไม่โยกนะครับ ต้นต้นพันธุ์จะได้แข็งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้งเรียงกันแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมโกรกนะครับ ข่าจะได้ติดรากเร็วๆนะครับ เดี๋ยวพอตอนงอกเดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกรอบนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องน้าเด็จเซ็นเตอร์นะครับ นี่เราก็ได้เยอะแล้วครับ ที่เตรียมไว้ก็หนึ่งร้อยถุงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าสิบกว่าแล้วครับ